เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
เริ่มกันที่อนุทินสั่งองค์การเภสัชกรรมเร่งจัดหากระจายชุดตรวจ เอ ที เค ลงพื้นที่ขายราคาทุนห้ามเอากำไร จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลต่อยอดความต้องการของชุดตรวจ เอ ที เค ที่เพิ่มสูงขึ้น จนมีความกังวลว่าอาจจะเกิดภาวะขาดแคลน ล่าสุด สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์ว่าได้สั่งการให้องค์การเภสัชกรรมในการเร่งจัดหาและกระจายชุดตรวจลงพื้นที่ ห้ามขายเอากำไร ต้องขายราคาทุน ขณะที่สปสช.ซึ่งมีชุดตรวจคงเหลือทั้งสิ้นประมาณ หนึ่ง ล้านชุด ก็ต้องส่งลงพื้นที่ให้เร็วเพื่อให้ของที่รัฐจัดหาได้ไปสมทบกับที่ภาคเอกชนจัดหาเข้ามา ก็หวังว่าที่สุดแล้วเราจะมีชุดตรวจ เอ ที เค ในราคาที่เหมาะสม ในจำนวนที่เพียงพอกับความต้องการของประชาชนโดยได้ให้นโยบายกับองค์การเภสัชกรรมไว้ว่า งานของเราคือต้องช่วยเหลือประชาชน ถ้าซื้อมาได้เท่าไหร่ ก็ต้องขายประชาชนเท่านั้น อย่าไปหวังเอากำไรสำหรับระลอกนี้แนวทางการรักษาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเพื่อให้ทันกับธรรมชาติของโรคที่มีข้อมูลตรงกันว่าปัจจุบันถึงจะมีรายงานผู้ป่วยเข้ามาแต่อัตราการป่วยหนักและเสียชีวิตน้อยลงจากเดิมมาก ดังนั้นผู้ติดเชื้อถ้าไม่แสดงอาการหรือมีอาการน้อยมากแพทย์จะให้กักตัวอยู่ที่บ้านหรือกักตัวในชุมชนถือได้ว่าเข้าสู่ระบบการรักษาแล้วสำหรับเตียงในโรงพยาบาลสนามจะใช้สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการปานกลางขึ้นไปคราวนี้เราจะต้องเข้มงวดเพราะครั้งที่แล้วผู้ป่วยแม้จะไม่มีอาการก็ได้รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งที่สามารถเข้ารักษาในมาตรการ Home Isolation ได้ส่งผลให้เราเกิดปัญหากับผู้ป่วยอาการหนักที่ต้องใช้เตียงค่ะอย่างไรก็ตามผู้ป่วยที่มีอาการปานกลางถึงหนักต้องได้รับการดูแลต้องมีเตียงให้รักษาเราต้องกดยอดความสูญเสียให้เหลือต่ำที่สุดค่ะ ต่อกันที่กรมสรรพากรเล็งถกหน่วยงานรัฐเอกชนวางแนวทางการเก็บภาษีคริปโตสรุปในมกราคม หกห้า ค่ะ ดอกเตอร์เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสอธิบดีกรมสรรพากรเปิดเผยว่าขณะนี้กรมสรรพากรกำลังเร่งดำเนินการหารือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐอาทิธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์รวมถึงเดินหน้าเปิดรับฟังความคิดเห็นจากภาคเอกชนที่ดำเนินการในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลเพื่อนำมาจัดทำแนวทางปฏิบัติในการเก็บภาษีจากสินทรัพย์ดิจิทัลเพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับรูปแบบการลงทุนและบริบทในปัจจุบันโดยยึดถือประโยชน์สูงสุดกับประชาชนและทุกฝ่าย โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนมกราคม หกห้า ทั้งนี้ในช่วงเกือบปีที่ผ่านมาการลงทุนและการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลหรือคริปโต ของประเทศไทยมีการเติบโตและเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด ถือได้ว่าเป็นเรื่องใหม่ทั้งสำหรับผู้เสียภาษีและกรมสรรพากร ซึ่งกรมสรรพากรไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้ค่ะ ได้มีการศึกษาและประมวลผลต่างๆมาโดยตลอด แต่ต้องยอมรับว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลายฝ่าย ซึ่งทางกรมสรรพากรกำลังเร่งดำเนินการเพื่อหาความชัดเจนในเรื่องดังกล่าว ปิดท้ายกันที่ปตท.บางจากปรับขึ้นราคาน้ำมันทุกชนิด สี่สิบ สตางค์เว้น อี แปดห้า ขยับ สี่สิบ สตางค์มีผลพรุ่งนี้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด มกราคม หกห้า ค่ะ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกและบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นประกาศปรับขึ้นราคาน้ำมันทุกชนิด สี่สิบ สตางค์เว้น อี แปดห้า ขยับ ยี่สิบ สตางค์มีผลพรุ่งนี้ สิบเอ็ด มกราคม หกห้า เวลา ห้านาฬิกาเป็นต้นไป ทั้งนี้ส่งผลให้ราคาน้ำมันขายปลีกในพื้นที่กรุงเทพที่ยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องถิ่นวันพรุ่งนี้เป็นดังนี้ค่ะดีเซล บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ อยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบเก้าบาทแปดสิบสี่ สตางค์ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า อยู่ที่ลิตรละ สามสิบสองบาทสิบห้า สตางค์ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด อยู่ที่ลิตรละ สามสิบเอ็ดบาทแปดสิบแปด สตางค์ อี ยี่สิบ อยู่ที่ลิตรละ สามสิบบาทหกสิบสี่ สตางค์ อี แปดสิบห้า อยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบสี่บาทสามสิบสี่ สตางค์ ขณะที่เบนซินเฉพาะปตท.อยู่ที่ลิตรละ สามสิบเก้าบาทห้าสิบหก สตางค์ และดีเซลพรีเมียมอยู่ที่ลิตรละ สามสิบห้าบาทแปดสิบหก สตางค์ค่ะ จบการเสนอข่าว สิบแปดนาฬิกาสี่นาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.